สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมซีแนซอยไปแล้วก็อยู่กับตัวลกๆอันเดิมของผมเองนะฮะอันนี้เพิ่งลงซิลิโคนไป วันนี้เรามาอยู่กับบีบีกันอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นงานของ Bell แต่เป็นงานที่เก่านะครับ อ่ะนี่คือรหัส EG 723นะครับ แต่วันนี้เรามาทายกันก่อนว่าในกล่องคืออะไรอ่ะผมให้เวลา 5 วิครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถ้ารู้ว่ามันคือรุ่นอะไร ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ M1911 A1 รุ่น Government ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันคือรุ่นอะไร และทำไมผมถึงเอามันมารีวิวนะครับ เพราะทุกคนมักจะชอบพูดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Double Bell เนี่ยเป็นปืนกากอย่างนู้นอย่างนี้ คือเราต้องพูดกันตามตรงนะครับ Bell เนี่ยมันก็ไม่ได้กากเสมอไป เพราะถ้าเทียบ อายุอานามของ Bell นะครับ ตอนนี้ Bell บริษัทเขามีอายุประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ประมาณ 13-14 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือโลโก้เก่าเห็นปะ โลโก้เก่ามาก เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเลยแป๊บนึง มาต่อ อันนี้ก็เป็นงานเก่าของ Double Bell นะครับ รหัส EG 723 แต่ข้างในไม่ใช่นะครับ ข้างในนะครับเป็นรุ่นอื่นที่ Bell เคยผลิตออกมาในอดีตครับ และปัจจุบันไม่ได้มีการนำเข้ามาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ มาเปิดกล่องพร้อมกัน unbox พร้อมกันนะครับ เปิดปุ๊บ อุ๊ย เปิดผิดด้าน ขออภัย ขออภัย ขออภัยท่านผู้ชม พอดีผมไม่ได้วางปืนแนวเดียวกับทางที่เปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รุ่นอะไรและทำไมผมต้องเอามารีวิวนะครับ ไม่ได้เตรียมสถานที่เลย ชวับ นี่เป็นรุ่นพิเศษของ Double Bell นะครับ โดยมันคือรุ่น 1911 MEU นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ 1911 ของ MEU นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวธรรมดา อย่างที่ผมบอก อันนี้เป็นลาย marking ร่องลึกนะครับ ไม่ใช่ตัวกิ๊กก๊อกนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู กล้องเห็นไหมเอ่ย กล้อง นี่เห็นไหม เป็นลายร่องลึกนะครับ ไม่ใช่ลายยิงเลเซอร์นะครับ ซึ่ง Bell รุ่นนี้ผลิตออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมท่องตระกูล 191 ที่ Bell เคย ผลิตออกมาให้ฟังก่อนแล้วกันว่า Bell ทำมากี่รุ่นนะครับ เพราะรหัสของ Bell มีเยอะมาก โอ๊ย ผมเข้าตา เอ้ย ผมเข้าปากนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่า Bell เนี่ย ทำ 1911 เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่า Bell เคยทำ 1911 รุ่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอนับด้วยมือเนาะ เรามาเปิดกันที่รุ่นแรกๆดีกว่า นั่นคือ Colt 1911 A1 นะครับ ตัวรุ่น Government Series ก็คือเป็นรุ่นที่ จริงๆ รุ่นสงครามโลกนะครับ กับรุ่นที่ทางรัฐบาลอเมริกาทำออกมาเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นสงครามโลกจะไม่มี marking ไม่มี marking ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นตัวของ M1911 เปล่าๆเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นที่มีขายในปัจจุบันเนี่ย จะเป็นรุ่น government นะครับน้องๆที่เป็นสายประวัติศาสตร์สงครามโลกก็หาข้อมูลดีๆนะครับ ปืนเนี่ยผลิตโดยจอห์นโมเซนบราวนิงก็จริง แต่ รุ่นที่เขาทำออกมามันมี2ตัวนะครับ ในช่วงที่สงครามโลกสิ้นสุดลงเนี่ย ตัวที่ใช้ประจำการในกองทัพสหรัฐนะครับ มันจะเป็นรุ่น M1911 ปกติทั่วไป ไม่ได้มีรอย marking นะครับ และจากนั้นก็ ทางรัฐบาลสหรัฐครับก็ได้ทำเป็นรุ่น Government Series แล้วก็ตามไปอีกหลายลาย แต่วันนี้เรามาพูด Double Bell กันก่อนนะครับ Double Bell เนี่ยทำรุ่น191 Government ออกมา 3 ตัว เป็นตัวสีธรรมดา สีเงินสีทองนะครับ อันนี้ 3 รุ่นแล้วนะ ถัดจากนั้นครับ Double Bell ได้ทำรุ่นพิเศษออกมาอีก 4 รุ่นพิเศษนี้มีอะไรบ้าง เรานับตัวที่หายากสุดก่อนนี่ก็คือ Kimber Anubis ครับ หรือก็คือ Kimber Sword Custom 2 คือมันจะทรงคล้ายๆอย่างนี้ แต่เป็นโลโก้ Kimber นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์แบบ Custom 2 คือศูนย์เขาจะปาดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เรานับเป็นใหม่อีกรอบหนึ่ง Colt Government นะครับ ตัวทั่วไป 3 รุ่นพิเศษนะครับ ก็คือตัวสีธรรมดานะครับ สีเงิน สีทองนะครับ จากนั้นก็จะเป็น Kimber Anubis Custom 2 นะครับ หรือคือที่เรารู้จักกันในตลาดว่า Kimber Sword Custom 2 นั่นเองครับ ถัดจาก Kimber มาก็เป็น Kimber Warrior นะครับ สี FDE แล้วก็สีดำ ผมไม่แน่ใจว่าสีดำอ่ะเขาทำขายไหม แต่ผมเคยเจอสี FDE มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับ เป็นรุ่น 191 Springfield Armory MEU นั่นก็คือรุ่นนี้นะครับผม ถัดจากนั้นครับ ถัดจากตัว MEU ไปเนี่ย ก็คือ 1911 Spartan นะครับ Spartan เนี่ยจะมาก่อนรุ่นน้องอย่าง เอ้ย มาก่อนรุ่น V10 นะครับ ถัดจาก Spartan เนี่ยก็จะเป็น 191 Springfield Armory นะครับ ตัว Compact ก็คือเป็นตัวเล็ก จะเป็นตัวเล็กกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวใหญ่ เป็นพี่ใหญ่นะครับ เป็นตัวพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Detonics ของ Bell อ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามาก่อนหรือมาหลัง แต่ถ้าเป็น Army อ่ะจะมาก่อน แต่ Bell อ่ะ ผมคิดว่ามาหลังนะครับ หลังจากนั้นพอเป็น Detonics .45 ปุ๊บ เขาก็เปลี่ยนไปทำเป็น Vorpal Bunny นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปืนจากอนิเมะ อ่ะ ต่อเรื่องประวัติศาสตร์ เพราะคลิปนี้ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ของ 191 แบบเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น ประวัติศาสตร์ของหน่วย หน่วยหนึ่งที่ได้เอาปืนกระบอกนี้ไปประจำการนะครับ พูดง่ายคลิปนี้ก็คือเป็นเปิดประวัติศาสตร์ของ โทษทีพอดีกดไหลย้อนแป๊บหนึ่งครับ คลิปนี้เรามาเปิดประวัติศาสตร์ของ M191 กันก่อน ทุกคนรู้ดีว่าเป็นปืนที่ชนะสงครามโลกนะครับ ก็คือเป็นประเด็นแซวกันแหละ คือพวกป่าๆในสหรัฐอ่ะเขาจะชอบแซว19 เอ้ยแซวพวก Glock ประมาณว่าแบบ ไอ้หนูเองมีความปลอดภัยอ่ะแต่พวกกูชนะสงครามโลกมาเขาจะแซวๆกันแบบนี้ โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอล็อกโฟกัสนิดนึงนะครับพอดีกล้องมันไม่ชัดเนาะ เราโฟกัสแล้วเราพูดกันเรื่องของประวัติศาสตร์กันดีกว่านั่นก็คือ M191 เนี่ยผลิตโดยจอห์นโมเซนบราวนิงถูกป่ะเสร็จปุ๊บ เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลงนะครับอเมริกาเนี่ย ก็มีปืนพวกนี้อยู่มากเขาก็เลยทำเป็นตัวเวอร์ชั่นของgovernment เนี่ยคือเป็นรัฐบาลผลิตออกมาขายพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้รับความนิยมมากๆคือมีการจัดเป็นประเภทการแข่งขันกีฬามีการนำมาขายเป็นตัวพิเศษต่างๆหลังจากนั้นครับ ประเทศไทยเราก็มีการนำเข้ามา ผมจำไม่ผิดเรื่องเล่าเนี่ยผมอ่านในหนังสือปืนฉบับหนึ่งนะครับ ก็คือไทยเราเอาปืนโค้เนี่ยมาผลิตนะครับ โดยตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าปพอะไร คือตอนนี้ผมอยู่ในหน่วยเนี่ยหน่วยผมอะเป็นหน่วยวิจัยพัฒนาอาวุธเนาะมันก็จะมีเอกสาร ค่อนข้างเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยปืน ผมก็จะได้อ่านมันผ่านตาอยู่บ้างก็ตัวที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยเป็นตัวที่เขาได้ทดสอบไปนั่นก็คือปพ.95 ซึ่งเป็นปืน 191 แบบทรง tactical ที่สามารถติด red dot ได้ ถ้าใครที่เคยเห็นแล้วนะ ก็จะเป็นรุ่นนั้น แต่ผมจำไม่ได้ว่าปพรุ่นเก่า กว่านั้นมันมีนะครับ แต่ผมเคยอ่านหนังสือประมาณว่ารุ่นนั้นเนี่ยคือทำแจกให้กับนักเรียนนายร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ไม่ใช่นายร้อยในปัจจุบันเป็นนายร้อย ในอดีต แต่ผมจำไม่ได้ว่าหนังสือเล่มไหน มันมีบอกอยู่ว่าแบบเขาเรียกว่าไง มันมีบอกอยู่ว่ามันเป็นแบบเขาเอามาผลิตให้กับนักเรียนนายร้อยในสมัยนั้น คือปืน M1911 ของไทยในสมัยก่อนเนี่ยแบบไม่ใช่สมัยเนี้ยมันจะมีตรากองทัพไทยอยู่ฝั่งไหนไม่รู้เลยแหละ ผมจำไม่ได้ แต่เคยอ่านผ่านๆตาอยู่เคยอ่านเลยเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีอยู่นะครับ ก็คือลักษณะของเขาก็คือเป็นตัว government แต่จะมีตรากองทัพไทยอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่ที่สมัยนี้เราไม่ค่อยเห็นกันเพราะเหมือนกับว่าแบบ นายร้อยเขาแบบเขาเรียกว่าไงคือนักเรียนอะมันได้ไปไงคือเป็นปืนแจกอะเนาะบางคนก็แบบเฮ้ยผมทำหายครับอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปเบิกมาซึ่งมันสิ้นเปลืองเนาะเขาก็เลยแบบถ้าทำหายเนี่ยมีโทษนะอะไรอย่างงี้ มันก็เลยเป็นประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เรามาเข้าประวัติศาสตร์ของเจ้าตัวนี้กันบ้าง โดยตัวนี้นะครับคือโค้ไม่เชิงว่าโค้เขาจะเรียกรหัสว่า M45 MEU นะครับ MEU เนี่ยคือหน่วย Marine Expeditionary Unit นะครับ หรือคือหน่วยรบแบบสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ คือหน่วยเนี้ย เราจะเห็นผ่านๆตากันในการฝึกของ Cobra Gold นั่นเองนะครับผมโดยหน่วย MEU เนี่ย ภารกิจของเขามีหลายแบบมากครับ ตั้งแต่การรบสะเทือนน้ำสะเทือนบก การแสดงกำลังพลทหารนะครับ การช่วยเหลือบุคลากรนะครับ การยึดพื้นที่ คือภารกิจเนี่ยเยอะมากๆครับ จะคล้ายๆ Recon แต่ Recon จะ หนักกว่า MEU จะแบบเขาเรียกว่าไง ถ้าให้เทียบกันอ่ะ เป็นหน่วยทหารขนาดเล็ก หรือก็คือแบบ คือเขาจะมีชื่อหนึ่งนะครับว่า Marine Air Ground อะไรสักอย่าง เพราะว่าหน่วย MEU เนี่ยเดิมทีอ่ะมันเป็นหน่วยยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินในสมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เขาได้เปลี่ยนเป็นหน่วย MEU หรือคือ Marine Expeditionary Unit เพื่อสำหรับการรบแบบสะเทือนน้ำสะเทือนบกฮะ ซึ่งหมายความว่า หน่วยเนี้ยจะเน้นความรวดเร็ว คือเน้นการตอบโต้ที่เร็วครับ เพราะถ้าสังเกตภารกิจอะผมได้มีโอกาสอ่านภารกิจในของ เอกสารการเรียนนาวิกศาสตร์มาเรียบร้อย ก็คือจุดประสงค์ของหน่วยคือเน้นการตอบโต้ที่รวดเร็วนะครับเดี๋ยวคือการเข้ายึดพื้นที่ การตอบโต้ทางการอากาศ พูดง่ายๆคือ Marine MEU เนี่ย ปึ้งไปเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นกองพันหรือกองร้อยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่องของหน่วย MEU แต่ถ้าเป็นพูดถึงประวัติศาสตร์ปืนตัวนี้นะครับ ปืนตัวนี้ทำออกมา 3 รุ่นนะครับ ก็คือ ในหน่วยของ MEU เนี่ย เขาจะมีทีมงานของเขาในการดีไซน์ปืนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ค่าย คือในต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยค่ายนี้ไม่ได้ผลิต บางคนก็บอกว่าค่ายนี้ผลิต โดยมันตีออกมาได้ 3 ค่ายคือ Colt นะครับ แล้วก็Kimber นะครับ แล้วก็ Springfield Armory คือช่วงแรกๆเนี่ย Springfield Armory เนี่ยได้ผลิต M45 ซึ่งก็คือตัวนี้ ตัวในกองทัพถ้าเป็นตัวของ Marine หน่วย Marine หรือ MEU เนี่ยก็คือเขาจะเรียกกันว่า M45 พอทำเสร็จไปปุ๊บๆ3รุ่นแรกออกไปนะครับ ก็คือเหมือนกับใช้โมเดลโคบ้าง ใช้โมเดลของ Springfield บ้าง พอทำไปปุ๊บช่วงยุคปลาย 2000 เนี่ย เขาก็เหมือนได้ผลิตปืนออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ M45A1 นะครับ ตัว M45A1 เนี่ยจะเพิ่มเติมคือมีราง Picatinny นะครับ ก็คือมีราง Picatinny สำหรับใส่ไฟฉายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับไปใช้ Beretta ตามกองทัพบกสหรัฐนะครับ และหลังจากนั้น กองทัพสหรัฐก็ได้มีการเปิด candidate นะครับ ก็คือมี Beretta นะครับ มี Sig Sauer มี Glock นะครับ เข้าร่วมในการประกวด ผมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ค่าย แต่ผมจำหลักๆ คือมี 3 ค่ายนะ เพราะว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยมีการใช้ทั้งตัว M45 นะครับ แล้วก็ตัว Sig Sauer P226 นะครับ แต่ P226 อ่ะ มันจะนิยมใช้กันในส่วน หน่วยรบพิเศษมากกว่า เพราะว่าคือในเหตุผลที่เขาบอกว่า P226 มันนิยมเนี่ยคือ 1 มันเบาแล้วมันสะดวกกว่า เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวโคอ่ะ ถ้าเทียบกับตัวโคก็คือขนาดของเขามัน full size นะครับ แต่ถ้าเป็น SIG อ่ะ SIG มันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ มันจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจาก candidate เสร็จเนี่ย ตัวปืนที่ผ่านการ candidate ให้นำมาใช้ในกองทัพสหรัฐได้ นั่นก็คือ Sig Sauer M17 นะครับ ก็เป็นตัวยาวนิดๆนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า งานของ Double Bell ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานเก่านะครับ อายุเกิน 10 ปีบวกแน่นอนกล่องแบบนี้ ตัวปืนนะครับยังคงสภาพใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น marking ร่องลึกนะครับ ก็เล่าประวัติศาสตร์มาแล้ว มาดูตัวปืนกัน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดโฟกัสปกติก่อน โอเค ดีเยี่ยม อันนี้ก็เป็น Springfield Armory นะครับ ตัว MEU นะครับ ตัวนี้เป็น marking ร่องลึก เพราะผมลองถูกดูแล้ว ยังไงก็เป็น marking ร่องลึกแน่นอนฮะวิธีการดู นี่ เห็นไหม ถ้าเป็นสกรีนเลเซอร์อ่ะ มันจะต้องไม่แบบเป็นร่องแบบนี้ ถ้าเป็นเลเซอร์จะกลืนไปกับสีผิวของเงา ของแสงนะครับ แต่ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะ น้ำหนักไม่ได้หนักมากเกินไป ก็ราคาตัวนี้นะครับ ถ้าปล่อยต่อผมก็ปล่อยไม่แพง เพราะผมโพสต์ไปแล้ว โพสต์ไปในคอมมูของเราแล้วว่า ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ส่วนปืนนะผมว่ามันแปลกๆนิดนึง คืออย่างว่าแหละงานเก่านะครับ แต่ว่า ข้อดีของศูนย์ตัวนี้เท่าที่ผมดูนะ ศูนย์หน้าเขาจะมีการเซาะร่องตัวนี้เพื่อลดแสง สมมุติเวลาผมเล็งอย่างนี้ใช่ไหม เราจะยังเห็นศูนย์ชัดอยู่นะครับ เพราะเขาตะไบ ตัวหลังศูนย์ ให้มันลดแสงลงนะครับ จริงๆ ถ้าตะไบเหมือนพวก Nighthawk ตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันจะเล็งง่ายขึ้นนะ เวลาเรายิงแล้วแฟลชมันปั๊บมาเงี้ย เราจะยังเห็นศูนย์อยู่ นะครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องตะไบเซาะร่องตัวนี้ออกนะครับ ตัวปืนเขาจะตัวด้ามเนี่ย ตัวนี้เป็นพลาสติก แต่ตัวนี้เป็นยาง แต่ผมว่าผมอยากถอดยางออกว่ะนะครับ เพราะว่า มันยังแบบเขาเรียกว่าไง คือมัน grip มือดีนะ ติดมือดี แต่ผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จริง แต่ว่านั่นแหละครับ มันก็คือแบบ ความสวยงามของ Bell อย่างหนึ่ง อันนี้เป็นงานเก่าเห็นไหม10 กว่าปีแต่สียังสวยอยู่เลย เรามาดูตรง ภายในกันบ้างนะครับ สีเนี่ยลอกง่ายนิดนึงนะครับของ Bell ตัว marking เนี่ย เท่าที่ดูก็คือSpringfield Armory นะครับผม USA มี caliber กระสุน.45 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ วิธีการถอดนะฮะง้างนกก่อนขึ้นลำ นะครับ เสร็จปุ๊บ นี่ กดออกตรงนี้นะครับ ถือโอกาสเอาทำความสะอาดด้วยเลย วิธีการดูนะครับว่าปืนเคยยิงมาหนักไหมก็ดูจากตรงนี้นะครับ นี่ พอยิงมาพอสมควรนะแต่ไม่หนักมาก มาเช็คตรงนี้ก่อน การเช็คบีบีกันของ 191 เนี่ยคือเรามาขยับตรงนี้ดูครับว่ามันแน่นไหม เฮ้ยแน่นนะ แน่นพอสมควรยังไม่ค่อยหลวมเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ แน่นแน่นปึ๊บเลย sear ก็ยังปกติอยู่นะครับ ต่อไปเป็นสไลด์ สไลด์โอ้ยสไลด์สีคือลอกน้อยนะเท่าที่ผมดูอะลอกน้อยมาก แสดงว่าเขาเก็บดีนะครับ ตัวนี้จะไม่มี guide rod ยาวนะครับ ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งไม่มี guide rod ยาวเนาะ สีตัวท่อนลงท่อนนอกก็มีลอกไปตามกาลเวลา นี่รุ่นใหม่ๆจะไม่มีนะ marking ลึกแบบเนี้ย อันนี้เป็น PH ผมไม่เข้าใจนะ PH คืออะไร น่าจะเป็นระบุ caliber กระสุนมั้งนะครับ แต่ตัวนี้ผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ สีก็ยังปกติ แต่เดี๋ยวศูนย์หน้าเนี่ยไม่คงไม่ต้องซ่อมหรอก เพราะผมลองดูแล้ว มันแค่กระดกสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นี่มันจะเล็งแล้วได้ประมาณนี้ เห็นปะ ศูนย์หน้ามันจะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ศูนย์หน้าหลังนะครับ เป็นแบบโบมา นะฮะ ตัวนี้มี เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้มี น็อตอยู่1ตัว ล็อกไว้ด้วย กันไม่ให้ศูนย์ปลิวหายไปนั่นเองนะครับผม โอเค เรามาดูเรื่อง การ reset ไกนะครับ ว่าไกตื้นน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ save ลงก่อน โอเค ถ้าเป็น Army อ่ะก็คือปล่อยกลับไปได้เลย แต่ของ Bell ต้องถอยสไลด์กลับมาให้ตรงร่องนะครับ ใส่แล้วเฮ้ย โอ เค ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ safety มีหลวมนิดหน่อยแต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการ reset ไกกันนะครับ ไกสั้นนะเนี่ยมันจะประมาณตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะ ผมสมมติผมกดไปเงี้ย เนี่ยไกมันอยู่ประมาณช่วงนี้ คือ double tap ได้ดีเลยแหละนะครับก็แข่ง APSC ได้ดีในระดับหนึ่งนะในความรู้สึกผม เรื่องการ grip เนี่ย ถ้าเป็น1911ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมผมต้องเอานิ้วโป้งลงไปอย่างงี้ถ้าเป็นก๊อกผมจะให้ grip อย่างงี้แต่191ผมรู้สึกว่าผม grip อย่างเงี้ยมันถนัดกว่านะครับนี่ grip อันเนี้ยผมชอบนะ พอมันมียางตัวเนี้ยมันค่อนข้างโอเคแต่ผมมองว่าถ้าเป็น checker เป็นด้ามเหล็กแล้วเป็น checker ตัวนี้น่าจะ firm กว่าแต่ผมโดยรวมผมว่าทำดีนะครับเนี่ยเห็นไหมมัน grip อยู่มือ พอดีเป๊ะนะครับ เนี่ย marking สวยมากดูดิ เนี่ย Springfield Armory สวยมากแต่แม็กเนี่ยมีตำหนินะผมเช็คแล้วไอตัวยึดตัวนี้ขาด นี่ไอตัวยึดตรงนี้หลุดนะครับมันหลุดแต่ว่าเวลาใส่แม็กก็ดันน้องเข้าไปก็ใส่ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหา อึ๊บ โอ้โหแดดร้อนๆอย่างเงี้ยยิงแรงดีจังเลยถ้าพูดถึงนะ เราอุ๊เฉียหล่นแล้วก็ดึงตรงนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมปกติเลยเดี๋ยวผมปิดกล่องแป๊บนึง โอ้ย กล่องอันนี้ก็ <laughs> ใหญ่ดีจังนะครับใหญ่ใหญ่เกิน เรามาดูที่ตัวปืนกันต่อนะครับ ตัวปืน grip ยางเนี่ยผมว่าผมถอดแน่นะครับใส่เป็นประกับไม้แต่ถ้าใครเป็นสายเก็บปืนเดิมๆก็อาจจะไม่ชอบความคิดผมนิดหน่อยนะครับคนที่เก็บปืนเดิมๆก็จะชอบแนวๆนี้กันนะครับตัว marking ตัวของ WE นะครับถ้าซื้อเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นรูปตราสมอเรือของหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐนะครับจะไม่เหมือนของ Double Bell Double Bell เขาเป็นตาอะไรวะเนี่ย Double Bell เหมือน ผมไม่แน่ใจนะว่าตาอะไรแต่เหมือนตาพาราเบลลัมนะครับ ใช่ไหม มันเหมือนตาพาราเบลลัมอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ คือถ้าเป็นของ WE อ่ะตาตรงนี้ครับจะเป็นตาสมอเรือของหน่วยนาวิกของเขาเลยนะครับก็คือสวยกว่าพุ่งตรงสวยกว่าแต่ถ้าเป็น Bell กับ Army อ่ะ Bell กับ Army ผมจะไม่ผิดจะเป็นตานี้แต่ของ V เขาจะเป็นอีกตาหนึ่งนะครับ เอาล่ะเรามาดูเรื่องการค้างสไลด์เมื่อกี้ตัว ยึดสไลด์มันหลุดนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าค้างได้ไหม นะก็ปกตินะครับค้างได้ปกติแต่ต้องดันดีๆครับตอนเขาดันเข้าไป แต่โอ้ พอมันไม่มีไกด์คู่ความรู้สึกมันแบบ เนี่ยคุณดูการกดสไลด์นะ มันออกแนวแบบนิ่มๆอ่ะคือผมคิดว่า recoil ยังไงก็นิ่มแน่นอนครับตัวนี้ เพราะว่าเท่าที่ผมลอง reset ไกเล่นดูเมื่อกี้ก็นิ่มอยู่ในระดับหนึ่งคือผมคิดว่าตัวปืนอันนี้ยังไงก็ยิงนิ่มแน่นอนครับจะไม่ได้แบบ ปับๆเหมือนของ Army จะออกแนวนิ่มๆชัวร์นะครับเพราะนะเดี๋ยวให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมสังเกตให้ดูนะ เอ้ย เมื่อกี้เผลอขึ้น safe แป๊บนึง เอาใหม่ เอาใหม่ เผลอขึ้น safe มันนิ่มแบบนิ่มจริงอ่ะ มันเป็นที่สปริง guide rod หรืออะไรวะ แต่ผมคิดว่า เอ้ย ถ้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สปริงมันนิ่มมากเลย คือมันเป็นความนิ่มที่แบบ ปิ๊บ คือกดไปแล้ว กดแล้วมันไปแบบช้าๆ แบบเนี้ย แล้วแบบ เออ เจ๋งว่ะ พอสปริงมันนิ่มนี้ก็ เออ ดี กูว่า recoil นิ่มแน่นอน คือเวลามันถอยมันก็จะแบบ ปิ้ว ไปอย่างเงี้ย แล้วกลับมา แบบนี้ ตัวนี้รู้สึกจะลดนกเองไม่ได้นะครับ วิธีการลดนกนะครับ เอานกไปสุดปุ๊บ เจอ เฮ้ย ลดนกได้ว่ะ ไม่ได้นี่ว่ะ เมื่อกี้ผมกดลั่นไกเนี่ยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ลดนกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ เบล ลดนกไม่ใช่อย่างนี้ ลดไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมกดลั่นไกไป ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เราก็เช็ค safety Safety ทำงานปกตินะผม เมื่อกี้ผมลอง test แก๊สไปก็โอเค แต่ว่าเรื่องของการยิงการอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากทดสอบแบบอีกรูปแบบหนึ่งให้มันเห็นชัดๆเลยว่า Bell เนี่ย ประสิทธิภาพเป็นยังไงในราคาที่มันถูกนะครับ เพราะว่าเรื่องการทดสอบการยิงคลิปหน้าอาจจะทดสอบเชิงแบบ ละเอียดนะครับ อาจจะทดสอบแบบละเอียดเลยแหละ เพราะผมรู้สึกว่า คือก็อยากทำให้ดูไงว่า Bell เนี่ยมันยิงได้เท่านี้นะ ก็ถือว่าดีแล้ว พอเล่นได้นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกัน ราคาเท่านี้เนี่ย ราคาแค่ 1,800 เองนะครับ ผมได้มาถูกมาก คือคลิปยิงผมเอาไปทำที่หลัง คือเรามีโจทย์ให้ทำแหละ ก็คือเราจะ ยิงกันแบบ standard ก็คือ 1 เป้าแรกก็คือเป็นเป้านิ่ง เป้า2คือเป็น3เป้า แล้วก็ยิงแบบ transition คือเป็นการเปลี่ยนเป้าหมาย1 อย่างละ2นัด เป้าแรก 2 2 เป้า2 2 2 เป้า3 2 2 แต่เราอาจจะกำหนด pattern ให้มันดูยิงยากขึ้นเฉยๆแค่นั้นครับ ก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่ง ส่วนระยะ ไกลเนี่ย ในความรู้สึกผมนะ ตื้นดีนะครับ ชอบแบบมันตื้นดี มีน้องๆสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ไก3รูหาซื้อที่ไหน ตอนนี้อะไหล่ไม่มีนะครับ ตอนนี้ เบิกไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนยังพอมีอยู่ ตอนสมัยผมยังทำ191อะเนาะ เมื่อก่อนผมทำ191ก็หลายพันอยู่ แต่ไกเนี่ยถูกประมาณ 200-300 ถ้าเบิก ของ 191 ไม่ได้ ลองสอบถามทางร้านลูกี้ บีบีกันโซน หรืออะไรพวกนี้ได้ครับว่า ไกพวกนี้ของไกเดิม เป็นไกเดิมไม่ได้ ไกเดิมของพวกไฮคาป้ามีไหมครับ พวก V Army อย่างเงี้ยถูกๆลองสอบถามดูได้ แต่ถ้าเป็นของ 191อ่ะมันอาจจะหายาก แต่ไฮคาปาเนี่ยใช้ไกเนี้ยร่วมกันได้นะครับผม เผื่อใครไม่รู้ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ ใส่ด้วยกันได้ แต่มันอาจจะต้องเอามาเซต มันอยู่ตรงไหนวะ คือไกตัวเนี้ยเวลามันถอดนะมันจะมีตัวตอกอยู่นี้เห็นไหมเนี่ยคือจุดที่ต้องใส่ไก นะฮะ ก็คือมาตอกเฉยๆนะครับ ก็มีร่องรอยนิดนึง เดี๋ยวลมดำเอานะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กับการรีวิว Springfield Armory หรือคือ 19